สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์รถมือสองบอยออโต้กรุ๊ปค่ะวันนี้นะคะ เจนก็อยู่กับ TOYOTA Hilux Vigo นะคะ ตัว TRD ปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่า TOYOTA Vigo คันนี้จะสวยแค่ไหนนะคะ TOYOTA Vigo คันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ต TRD ทั้งคันเลยค่ะ ไฟนะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาที่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นกระจังหน้าแต่งของ TRD ค่ะมาที่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กแต่ง TRD นะคะเดิมๆเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ กระจกมองข้างของเรานะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ออกรถกับเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปวันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แถมยังรับเงินขวัญถุงอีก หนึ่งหมื่น บาทไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาไปดูด้านในนะคะ ค่ะ Hilux Vigo คันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ มาที่เครื่องเล่นนะคะ รองรับ ซี ดี นะคะ ยู เอส บี นะคะ มีบลูทูธด้วยนะคะ แอร์แบ็กนะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ มาที่เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ ห้า speed นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ มาที่เบาะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่งปักโลโก้ TRD นะคะ ได้รถสวยๆไปใช้ยังไม่พอนะคะ ที่เต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก หก เดือนนะคะ แถมยังมีบัตรดูแลฉุกเฉินฟรีให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากออกรถกับเรานะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปนะคะ เต็นท์รถของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ซอยสี่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยออโต้กรุ๊ป นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามที่ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะคะ เจนฝากติดตามเจนทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บอยออโต้กรุ๊ป